สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงการอ่านคอร์ดเพลงลาก่อนนะครับ ลาก่อนก็เป็น เพลงของ YourMOOD นะครับ ผมน่าจะอ่านถูกเป็นปกตินะครับเพลงนี้ค่อนข้างใหม่นะครับพอดี เห็นน้องๆเขาร้องกันนะครับก็เลย หยิบมาคุยกันนะครับเพลงนี้ ง่ายๆเลยครับผมเอาคอร์ดมาจากเว็บคอร์ดแท็บ นะครับเว็บเจ้าประจำผมมันปริ้นง่ายได้เลยนะครับเพลงนี้ก็จะเห็นบอกว่า tune down to E flat นะครับ tune down semitone นะครับ half tone เสียง ลดลงครึ่งเสียงนะครับให้ เป็น E flat นะครับถ้าไปเทียบคีย์กับแผ่นก็จะเป็นคีย์ B แต่ว่าคอร์ดที่เราปริ้นแล้วเห็นเลยมันเป็นคีย์ C นะครับเราก็เวลาเล่นก็จะต้องร้องสูงกว่าต้นฉบับเขานิดหนึ่งนะครับ เป็นปกตินะครับก็พอมันเป็น คีย์ C มันก็ง่ายก็เลยหยิบมาคุยกัน นะครับเพลงนี้ขึ้นต้นมาก็ปกติครับก็นี่แหละครับห้องละ4จังหวะนะครับ A minor กับ G ก็ตัวละ2นะครับถ้าเล่นกีตาร์ก็ดีด2ครั้งนะครับ2ครั้ง นะครับเป็นลักษณะนั้นไปนะครับ มาดูกันทั้งหมดนะครับเพลงนี้ก็ใช้คอร์ดในคีย์ C ปกติครับถ้าเราเล่นเพลงคีย์ C อยู่แล้วนะเราก็จะเล่นเพลงนี้ได้ ทันทีเลยนะครับเพราะมีแค่ C A minor ไม่มีคอร์ดเขาเรียกว่าไม่มีคอร์ดที่เป็น อะไรดูที่จะดูยากมากเพราะบางเพลงก็จะมี C major 7 A minor 7เนี่ยเป็นนี้เป็นคอร์ดถ้วนๆเลยนะครับ ดีมากๆแต่ก็จะมีจุดที่สังเกตก็คือนี่ครับ G ทับ B G ทับ B ก็คือเล่น G แหละสมมติถ้าเล่นกีตาร์เก่าไปด้วยเล่น G ก็ต้องลงเบส เสียง B นะครับหรือว่าถ้ามีมือเบสก็ต้องเล่นโน้ต B อย่างเงี้ยถ้ามีลักษณะ G ทับ B นะครับมันจะมีคอร์ดแปลกๆอยู่ครับมันจะมี sound แปลกๆให้ฟังดูเอ๊ะเหมือนแหม่งๆแต่ที่จริงไม่ใช่นะเพราะเขาน่าจะตั้งใจเป็น sound อย่างเงี้ยนะครับก็จะมี G minor โผล่มาตัวเลยครับ แล้วก็มี G sharp ด้วย เพราะฉะนั้นจุดแปลกๆก็1 2 3นะที่เหลือก็จะเป็นคอร์ดปกติ นะครับอันนี้ข้างล่างมี G ทับ B มันมี G minor โผล่มาตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นคนที่หัดเล่นกีตาร์แรกๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบาก สำหรับเพราะโดดไป G minor เนี่ยมันต้องใช้นิ้วทาบอย่างน้อย3เส้นนะครับคนที่จะเล่น G minor มาก่อนก็ต้องเล่น F minor มาก่อนก็ต้องผ่านคอร์ด F มาก่อนกดคอร์ด F ก็ลำบากแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ให้ใช้ อย่างผมก็คือคุยกับน้องๆก็คือ G ทับ B เนี่ย เราตัดไปเลยเล่น G ท้วนไปเลย มือไม่ค่อยสวยต้องขออภัยนะครับยิ่งไปปลูกต้นไม้มานี้ นะครับ ตัดหญ้านะครับมันก็ เป็นอย่างนี้ไปนะครับ G minor เนี่ยตัดใช้ G แทนเลยก็ได้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ G minor นะครับมันจะต้องเป็น คอร์ดอีกลักษณะหนึ่งนะครับแต่ว่าเราตัดเอางั้นเราจะเล่นไม่ได้นะครับ ขนาดมดยังมาเลยนะครับเนี่ย มดแมงอะไรไม่รู้นะ G sharp นะครับตัด เนี่ยครับ นะครับ จริงๆมันมีชื่อคอร์ดของเขาอยู่นะครับมันไม่ใช่ G minor กับ G sharp นะครับแต่ว่าพอมาปุ๊บถ้าเราไปเล่น G sharp เนี่ยมันจะเป็นความลำบากสำหรับมือใหม่มากเลยก็ตัดทิ้งกันเลยครับ ตัด G ทับ B ออกตัด G minor ออก เนี่ยแล้วก็เล่นแค่นี้เราก็จะเล่นได้เลย นะครับที่เหลือเราก็อ่านไปตามคอร์ด นะครับก็เล่นไปตามเพลงนี้ค่อนข้างจะ เสียงเขาค่อนข้างจะเหมือนแบบดนตรีย้อนไปยุคนู่นนะครับ70นะครับ80ยุคที่ synthesizer เสียง synth เข้ามานะครับถ้าเป็นยุคบ้านเราก็จะมีพวกแกน X พวกอะไรนะครับฟังดูก็คล้ายๆกับเพลงยุคนั้นเลย นะครับเสียงนักร้องก็คล้ายๆกับวงดร.คิดเมื่อก่อนเลยในรุ่นผมนะครับ2 3 4 1 2เปลี่ยน2 F 2 3 4เนี่ยผมมาปุ๊บก็มีกลองซาวค่อนข้างจะเป็น ไม่ใช่เสียงเหมือนแบบ เสียงกลองจริงๆนะครับมันเป็นเสียงกลองที่มาจากโปรแกรมมาจากเสียงเครื่องเมื่อก่อนนะครับก็จะซาวเหมือนยุคเก่าเลยนะครับ กีตาร์ลักษณะสไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์ ในยุคนั้นเลยนะครับ เยี่ยมนะครับคือเพลงทำดีครับ นี่นะครับ ก็มีกีตาร์โซโล่นำขึ้นมามีเสียงกลองนะครับมีเสียง synthesizer มีเสียงเบสนะครับ ใครที่ชอบ sound อย่างนี้ลองย้อนกลับไปฟังแบบเพลงไทยใน ยุคก่อนๆนะครับอย่างเพลงที่ผมชื่นชอบก็จะมีนางพญากับคนป่า นะครับถ้ามีโอกาสลอง search ฟังดูนะครับ sound กีตาร์ เนี่ยเป็นเสียงเหมือนมาจาก ตรงนู้นเลยยุคตรงนู้นเลยนะครับแต่นี่ก็แต่ lick ตรงนู้น จะดู แหมดู ดันกว่านะครับห้าวกว่านะครับ เล่น intro เสร็จแล้วก็มาท่อนที่1ครับเธอนะครับ นี่ครับ ง่ายเลย4 2 3 4 1 2 2เนี่ยครับ ก็ใครที่หัดใหม่ๆก็ขีดไว้ก็ได้นะครับแบบผมเนี่ย ฟังดูเสียงคอร์ดมันก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะแล้วก็คอร์ดมันจะตรงกับตัวหนังสือเสมอเรื่อยไปนะครับ โอ้ยโทษทีครับ อันนี้ผมไม่ขีดละ มือ2ไปเนี่ยใครที่เล่นคล่องๆก็ไม่ต้องมานั่งขีดก็ได้ครับ2 1 2 1 2 1มันจะยากตรงนี้ครับยากท่อนฮุกเราต้องเล่นต้องเปลี่ยนคอร์ดให้ทันอ่ะ ตื้อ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 2 1 2 1 2เนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนให้ทัน 1 2จะเล่นเพลงนี้ก็ต้องร้องให้ได้ก่อนนะครับเสร็จแล้วอันนี้เลยครับเนี่ย instrument คือเพลงมันเหมือนกันอะ เพลงนี้เขาไม่ได้เน้นดนตรีเท่าไหร่ ผมมาปุ๊บ intro instrument ใช้คอร์ดเดียวกันเลยสั้นๆเหมือนมาขั้นนะ เหมือนให้แบบดนตรีมันมีรายละเอียดเยอะอยู่แล้วว่าไม่ต้องใช้คอร์ดอะไรให้ มันยากไม่ต้องมี7 11ไม่ต้องมีอะไรสักอย่างมันติดมาวุ่นวายมีคอร์ด6คอร์ด7คอร์ด8คอร์ดอะไรไม่รู้เนี่ยครับแต่เขาใช้คอร์ดง่ายๆเพราะรายละเอียดของเนื้อดนตรีมันเยอะมันมีเสียง synth มี synthesizer มีเสียงหลากหลายนะครับ3 4พอเล่นแล้วก็ทำความเข้าใจท่อนนี้มันก็เหมือนกับท่อนนี้ ก็เล่นเหมือนกันเลยตัวนี้จะไม่ขีดก็ได้นะครับไป ไม่ขีดไม่ทำเครื่องหมายอะไรก็ได้ถ้าเล่นคล่องๆก็จับมันก็ตรงกับตัวหนังสืออย่าไปคิดว่า เราเล่นกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยผมมาปุ๊บ มันจะคล่องเลยไม่ใช่ครับอย่างเพลงนี้ อาจจะต้องหัดเป็น 10-20 ครั้งต้องมานั่งอ่านคอร์ดเป็น 10-20 ครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นครั้งแรกถ้าไม่ไหวก็ค่า ให้เห็นชัดๆแล้วก็ขีดท่องอาจจะขีดไปทั้งหมดเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ2ตัวละ2ใช่ไหมลงตัว1 2 3 4 4 บาร์เห็นไหม4ห้องนะครับเนี่ยก็ลงตัว1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8เป็นเพลงท่อนละ8ห้องครับ เนี่ยถ้าขีดทั้งหมดนะ เวลาเล่นแล้วก็พยายามศึกษา โครงสร้างเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็ท่อน A ท่อน B เพลงนี้มันจริงๆมีแค่2ท่อนเองอะ A B A B B เนี่ยพอย้อน1ดาว2รอบ เนี่ยครับ ต้องลาเธอตอนนี้ ถ้าเป็น <laughs> คนรุ่นผมเนี่ยจะย้อนจะร้องแบบกระตุกกระตักอย่างนี้แล้วยากมากนะครับผมไม่ค่อยทันสมัย <laughs> เนี่ย แต่คงต้องลาถ้าเป็นผมแกะร้องนะผมต้องเขียนอย่างเงี้ย หยุดเนี่ยแต่คงต้องลา เสมอ ผมต้องเขียนอย่างเงี้ยเรื่อยไปหยุดแต่หยุดแล้วต้องเขียนยกอย่างนี้ด้วย <laughs> กันลืมจริง นะครับถ้าผมแกะเพลงไว้ก่อนนะ มือเรื่อยไปหยุด นะครับมือเรื่อยไป หยุด แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักทีนะครับ ปัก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  ตัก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 เนี่ยมันกวนสมองติดหูเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็เล่นเสร็จแล้วก็เล่นท่อน ฮุกไปสองรอบนะครับย้อนท่อนฮุกไปสองรอบ ฉันได้อยู่เลย เนี่ยเราก็เล่นไปปกติง่ายง่ายนะครับถือว่าเป็นเพลงที่ น่าเล่นอ่ะแต่มันไม่มีรายละเอียดของกีตาร์โปร่งไงเราต้องไป ดีดเอาให้มัน มีคอร์ดที่แข็งแรงมีการเล่นกีตาร์ที่แข็งแรงแล้วก็ร้องให้จบนะครับ เอามา เราไปอิงจากเพลงที่มันเป็นเสียง synthesizer เสียงสังเคราะห์เทคโนโลยีอย่างนี้เยอะไม่ได้เพราะสุดท้ายเรามาเล่นกีตาร์มันเหลือแค่กีตาร์ตัวเดียวนะครับต้องพยายามเล่นให้มันเป็นเพลงที่สมบูรณ์ที่สุดด้วยตัวเรานะครับ
ให้กันอีกที ลา ก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี
จบด้วยกีตาร์โซโล่เท่ๆ ที่จริงเขาต้องเขียนว่า fade out นะครับ จบด้วย fade out คือค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนคอร์ดค้างทิ้งไว้ครับ นะครับลองฝึกอ่านกันดูนะครับแล้วก็ฝึกเล่นกันดูครับเพลงลาก่อนนะครับไม่ใช่ลาก่อยนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ